เมื่อเกิดกองทัพแมวจะเป็นอย่างไร แมวก็แบนนะสิ เอ้ยไม่ใช่ ฉันแค่อยากจะให้อาหารแมว แต่ดันได้อาวุธทำลายล้างระดับโลก วันนี้ Lovely Sakura และนักสืบโคแตงจะมาเสิร์ฟอะไร มาดูกันเลยนะคะทุกคน เอาล่ะ ตอนนี้กองทัพแมวยักษ์พร้อมแล้วนะคะ ถึงแม้จะผิดพลาดทางเทคนิคไปบ้าง ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยวิ่งเตลิดไปไหน2ตัว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราโทรตามได้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาสู้รบกัน เปิด mission ขึ้นมาเลย รูปถ้วยรางวัล แล้วก็กด UFO อันแรกเลย Start เอาล่ะ ไอ้เต้าพี่หมีขึ้นมาบนท้องฟ้าแล้วนะคะ ตอนเนี้ย เราก็จัดการไปเกไอ้เต้าพี่หมีได้เลย โทษทีนะ แต่ว่าฉันจำเป็นจะต้องทำ อย่าโกรธกันเลยนะจ๊ะไอ้เต้าพี่หมี เอาล่ะ เดี๋ยวตั้งท่าดีๆก่อนนะ เราจะใช้ลูกเตะมหาปลัย จัดการไอ้เต้าพี่หมีนะคะ ให้โกรธก่อน นี่เลยกระเด็นชึบ แล้วเขาก็จะปล่อยลูกสมุนลงมา จากนั้นโทรตาม เอาล่ะ เต้าแมวฉันเลือกนาย มาเลยจ้ะ หล่นลงมาจากฟ้า บัคหลุดโลกมาก โอ้โห กว่าจะทำเสร็จนะคะ ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะ ครบตี้ขนาดนี้ เฮ้ย เราน้องแมวไปไหนหมดแล้ว เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ ว่าน้องแมวอยู่ตรงไหนกันบ้าง คือร่วงลงไปแบบฉ่ำๆเลยเมื่อกี้ แล้วตอนนี้นะคะ ลูกสมุน UFO ก็เริ่มที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์กันแล้วนะ เริ่มจะยิง เริ่มจะแบบมีกระสุนกระเซ็นกระสายมา เต้าแมว อยู่ไหนกัน มาปกป้องเขาหน่อย เจอแล้ว เจอแล้ว น้องแพนด้าอยู่นี่ แล้วก็น้องแมวที่คาเฟ่เริ่มมากันแล้วงับ น้องก็จะตามเรานะ เพราะว่าเราใช้คำสั่ง come with me เอาไว้ แล้วๆมาช่วยกัน ตอนนี้เมืองซากุระตกอยู่ในอันตรายนั่นไง เอเลี่ยนอยู่ตรงนั้นตัวนึง เฮ้ย ทำร้ายน้องแมวฉันเหรอ แต่น้องแมวไม่เป็นอะไรเลยนะคะ โห วูบพังไปแล้ว น้องแมวชนจนแบบ บึ้มเดียวเสร็จเลย เก่งมากไอ้เต้าแมว เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันนะ ไม่รู้ว่ามันแอบอยู่ตรงไหนบ้างอะเราจะต้องไปจัดการ เพื่อพิทักษ์เมืองซากุระเอาไว้ให้ได้ แหมพูดจริงๆแล้วเรานี่แหละต้นเหตุนะคะ ในการทำให้เมืองซากุระโกลาหลขนาดนี้ ไหนมันอยู่ที่ไหนกัน หุยยิงมาฉ่ำๆเลยอะ อยู่บนฟ้าอ๋อตัวที่บินได้สิเนาะ ตัวที่บินได้นี่คือแบบว่ามัน น่ารำคาญอยู่เหมือนกันเนาะแบบมันยิงอย่างเดียวเลยส่วนตัวชอบตัวที่เดินที่ขายาวๆอ่ะเดี๋ยวหาก่อนอ่ะอยู่ตรงนู้นตัวนึงไปกันเลยเต้าแมว ไปแล้วเต้าแมวฉันเลือกนาย อย่าเดินตามฉันดิ ตอนนี้เรามารบกันนะ เฮ้ยมานู่นแล้วมานู่นแล้ว มันเล็งเราแบบฉ่ำๆเลยนี่นาอ่ะเต้าแมวนั่นอย่างนั้นอย่างนั้น อุ้ยยังไม่เรียบร้อยเต้าแมวชนไปเหมือนเฉียวๆ โหสงสัยฉันต้องใช้ลูกเตะมหาปลัยเอง นี่แน่ มันต้องอย่างนี้บึ้มเลย ร่วงนะจ๊ะ ข้างบนยังแบบยิงมาฉ่ำๆอ้าวเต้าแมวไปนู่นหมดแล้วอ่ะโห ไม่ช่วยลูกพี่หน่อยหรอ มายืนอองอยู่ตรงนี้ก็ว่าอยู่แมวฉันไปไหนหมดแมวมาที่โรงเรียนนั่นเองค่ะเฮ้ยอยู่เนี่ยอยู่ห้องพักครูอุ้ยเอเลี่ยนเข้าไปในตึก เข้าไปได้ยังไงก่อน โอ้แล้วแมวฉันไปยืน โอ้เอเลี่ยนก็มาฉ่ำๆเลยงับ แมวไม่ช่วยเราแล้วงับคือน้องแมวเข้าไปอยู่ในห้องพักครู <laughs> อ๋อ เดี๋ยวคอยดูนะจะต้องมีน้องๆ FC นะคะคอมเมนต์ว่า พี่แตงกวาทารุณกรรมแมวอีกแล้วอะ หาทำนะคะ ช่องนี้ชอบหาทำงับ อุ้ยยิงฉันช่ำๆเลยเหรอฉันแค้นนะนี่นี่แน่นี่แน่สอยเลย โอ้ย ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งตรงนู้นด้วย เต้าแมวไม่ช่วยเราแล้วงับ นี่เรายังอยู่ทีมเดียวกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย คือตอนนี้เต้าแมวพยายามจะเข้าไปในห้องพักครูอย่างเดียวเลยนะคะแต่ว่าน้องแพนด้าไม่รู้ทำไมเข้าไปไม่ได้นะคือติดบั๊กอยู่ตรงข้างหน้านะคะ นี่เลยสอยไปเลยจ้า เพราะว่าเต้าแมวไม่ช่วยเราแล้ว เอาจริงๆอะถ้าแมวแบบ มาชนมันทีเดียวมันก็ร่วงแล้วนะแต่ด้วยความที่ว่าแมวบินไม่ได้อะครับ ถ้าเป็นตัวที่ขายาวๆน้องแมวก็วิ่งชนสอยเขาได้อยู่นะแต่อันนี้มันเป็นตัวที่ลอยอยู่บนฟ้านะคะแล้วก็มีกระสุนยิงด้วยอะเนาะ อยากให้แมวบินได้ <laughs> น้องแพนด้าไม่เป็นไรนะ เราเข้าใจ เดี๋ยวเราจัดการเองเป็นการปิดท้ายท่าสวยๆ อ่ะ นี่ก็เป็นคอนเทนต์หาทำนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นการจุดประกายไอเดียให้น้องๆได้นะคะว่าถ้าเราว่างๆ เราจะเล่นอะไรดีในเกมซากุระเพื่อเป็นการคลายเครียดระบายอารมณ์อะไรแบบนี้เนาะ โอเค ก็ขอฝากช่องน้อยๆของพี่เอาไว้ด้วยนะคะ ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถดันกันเข้ามาได้ support พี่ได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์เพื่อช่วยเปิดการมองเห็นนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่กำลังฟื้นช่องอย่างหนักมากๆ ตั้งใจมากๆเลยค่ะ หวังว่าเกมซากุระจะยังอยู่ในหัวใจของทุกคนเสมอนะคะ ปิดท้ายด้วยภาพนี้แล้วกัน สวยๆ สอยร่วง